วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผอ.กศน.อำเภอโกสัมพีนคร และนางสาวจรัสศรี คำแหง ตำแหน่งครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมประจำเดือน ณ สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะคุณครูกศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้เข้าร่วมสร้างบุญทอดผ้าป่า ณ วัดเกาะลากเสียดนอก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผอ.กศน.อำเภอโกสัมพีนคร และคณะคุณครู ได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา กศน.อำเภอโกสัมพีนคร ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานวัดเกาะลากเสียดนอก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะคุณครูกศน.อำเภอโกสัมพีนคร เข้าร่วมประกวดผลิตภัณฑ์บริการกศน.ดีเด่น และกศน.พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แซนด์วิชเพื่อสุขภาพ ตำบลเพชรชมพู อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร ณ สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะคุณครูกศน.ตำบลเพชรชมพู จัดกิจกรรมการเรียนรู้การเรียนการสอน และการให้ปฏิบัติฝึกทักษะการปลูกพืชผักสวนครัว ณ กศน.ตำบลเพชรชมพู อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะคุณครูกศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้จัดโครงการอบรมร่วมใจ ป้องกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกในชุมชน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านเกาะลากเสียดนอก ตำบลเพชรชมพู จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผอ.กศน.อำเภอโกสัมพีนคร และนางสาวจรัสศรี คำแหง ตำแหน่งครูผู้ช่วย ได้เข้าร่วมประชุมการเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬากศนเกม ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผอ.กศน.อำเภอโกสัมพีนคร และคณะคุณครู ได้จัดโครงการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพ และทัศนศึกษาดูงานของกลุ่มอาชีพจักสาน ณ บ้านคลองกลาง ตำบลห้วยยั่ง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร